ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ สัปดาห์นี้เราคุยกันเรื่องการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง นะครับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งและก็ เราคุยกันมาแล้วนะครับ สาม สี่ ตอนด้วยกันกี่ตอนแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนมาแล้ว นะครับวันนี้จะเป็นตอนที่สี่แล้วครับ นะฮะตอนที่สามที่ผ่านไปนั้นผมจะไม่ทวนหนึ่ง สองนะเพราะท่านไปฟังย้อนหลังดูเองนะครับ ที่ผ่านมานั้นผมก็คุยให้ฟังว่า เวลาเราจะย้ายหน่อไม้ฝรั่ง นะเราต้องแยกหน่อให้ แยกหน่อเมื่อ สี่ถึงหก เดือน และต้องดูเพศให้เป็น เรานิยมปลูกต้นตัวผู้ครับ เพราะต้นตัวผู้เป็นต้นที่ ให้ผลผลิตดีขนาดสม่ำเสมอ ดูยังไงต้นตัวผู้ท่านไปฟังรายละเอียด ขนาดต้นกล้าที่เหมาะสม เป็นยังไง การเตรียมกล้าก่อนจะย้ายปลูกต้องทำยังไง การขุดต้นกล้าขุดแบบไหน และย้ายปลูกลงหลุมต้องปฏิบัติ ป้องกันโรคแมลงศัตรูยังไง การให้น้ำที่ถูกต้อง เป็นยังไงและการใส่ปุ๋ยเคมีรวมทั้งการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะฮะ แล้วปลูกแล้วไม่ใช่ปล่อยแล้วปล่อยเลยนะ มันต้องมีการตัดต้นแม่เดิมเนี่ยออกบ้าง ตัดยังไง นะฮะการพรวนดินมีผลกระทบต่อการเกิดผลผลิต หน่อไม้ฝรั่งนะครับ และถ้าดินไม่ร่วนไม่โปร่งไม่ซุยหน่อไม้ฝรั่งที่โผล่ขึ้นมานะฮะมันจะคดคดโค้งโค้งหงิกหงิกงองอครับพี่น้องที่เคารพครับ ทีนี้เวลาเราปลูกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน่อไม้ฝรั่งก็ต้องทำค้างนะครับ หลายคนบอกบอกทำค้างฮะ ต้นมันสูงขนาดนั้นเหรอ มันไม่สูงเหมือนถั่วฝักยาวเหมือนเนี่ยกับพืชตระกูลแตงเลยครับ แต่ว่า ต้องทำ เพราะบาง ที่ลมพัด แรง และเดี๋ยวนี้เราก็รู้อยู่ว่า ลมมานั้นไม่ใช่เบา นะในพื้นที่ที่ลมแรงและเราไม่ได้ปลูกกล้วย รอบแปลงหน่อไม้ฝรั่ง คือพูดง่ายๆว่าไม่มีไม้บังลม นะฮะ เราต้องทำค้างช่วยพยุง พยุงอะไรพยุง ลำต้นเหนือดิน นะฮะ อันนี้ก็เพื่อรักษาลำต้นเหนือดินให้อยู่นานที่สุด ในช่วงก่อนการเก็บเกี่ยว และก็ในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยปกติ การทำค้างหน่อไม้ฝรั่งเราจะเริ่มทำเมื่อ อายุ หน่อไม้ฝรั่งได้สองเดือน หลังจากที่เราย้ายกล้าปลูก ไม้ทำค้างก็ไม้ลวก หรือจะเป็นไม้อะไรก็ได้ นะเส้นผ่าศูนย์กลางสัก หนึ่งถึงสอง นิ้ว นะความสูง ก็แล้วแต่ความเหมาะสม ปักกันแต่ละจุดก็ จุดละสองหลัก ใช้เชือกไนล่อนเนี่ย นะขึง ตามความยาว นะโดยระยะห่างของไม้แต่ละจุดก็ประมาณสองเมตร นะครับพยุงไว้ พยุงต้นไว้ นะครับอันนี้ก็ต้องคอยตรวจ ว่าไอ้ไม้ค้างมันผุหรือยัง นะครับอ่าคราวนี้ หลังจากปลูกไป กี่เดือนล่ะจึงจะเก็บเกี่ยวได้ เราก็ควรจะเริ่มเก็บเกี่ยว หลังย้ายปลูกไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า เดือน พี่น้องครับ ท่านทรหดไหม ถ้าท่านไม่อึดไม่ทรหดอดทนอย่าปลูกหน่อไม้ฝรั่ง แค่ย้ายกล้าก็ สี่ถึงหก เดือนแล้ว ครึ่งปี พอต้นกล้าไว้อะครึ่งปีไม่ใช่ สิบถึงสิบห้า วันเหมือนต้นไม้ทั่วไปนะ แล้วก็พอปลูกไปแล้ว รออีก ห้า เดือน จึงจะเริ่มมีการเก็บเกี่ยว นะครับ เพราะฉะนั้น ความอุดมสมบูรณ์ ของหน่อนี่สำคัญ เพราะเขาจะกินกันตรงนี้แหละ นะครับ แล้วเวลา เก็บเกี่ยว หน่อไม้ฝรั่ง คุณต้องเป็นคนมีวินัยนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยอย่าเพิ่งไป อยากเก็บเมื่อไหร่ก็เก็บไม่ได้ ต้องแต่เช้าครับ หกโมงเช้าถึงเก้าโมงนี่อย่าเกิน นะ โดยเฉพาะ ถ้าคุณปลูกแบบหน่อขาวอันนี้ต้องเช้ามืดเลย ตีห้า หกโมง นะเพราะถ้าหน่อมันเจริญพ้นที่ดินที่เรากลบไว้ ส่วนปลายหน่อมันจะเป็นสีเขียว มันจะตกเกรดอีก มันก็ไม่ใช่ หน่อไม้ หน่อขาวซะแล้ว มันกลายเป็นว่าโคนน่ะขาว แต่ปลายน่ะเขียว กลายเป็นหน่อไม้ โคนขาวปลายเขียวไปซะอย่างนั้น นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเป็นอย่างนั้น โรงงานผลิตหน่อไม้กระป๋องไม่ต้องการ นะครับ แต่ว่าบางโรงเขาก็โอเค อนุโลมแต่ว่าสีเขียวต้องยาว ไม่เกินสองนิ้ว เขาก็เรียกพวกนี้ว่าพวกกรีนทิปนะ กรีนทิปทิปแปลว่ายอด พวกยอดเขียว หน่อขาวแต่ยอดเขียว นะครับวิธีเก็บหน่อไม้ฝรั่ง ก็ อย่าง กรณีที่เราเก็บหน่อเขียวนะครับ เราจะเก็บเกี่ยวเมื่อ หน่อโผล่พ้นดินประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรครับพี่น้องครับ นะยี่สิบห้าเซน ง่ายๆใช้มือถอนครับ โดย อันนี้หน่อเขียวนะ ใช้มือถอนเลย แต่ถ้าพวกมันจะหลุดติดมือมาแต่ถ้าพวกหน่อขาว อันนี้ต้องพลั่ว นะครับต้องใช้พลั่ว ขนาดเล็ก คุ้ยดินก่อน แล้วจึงใช้ มือถอน พอถอนแล้ว ต้องกลบดินให้เรียบร้อย นะเพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่ง เป็นพืชที่ ใช้แรงงานเยอะครับ แล้วแรงงานมีฝีมือไหมเล่า ไม่มีฝีมือทำไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเฉลี่ยบอกอาจารย์ ไร่หนึ่งใช้กี่คนหนึ่งไร่หนึ่งคน นะครับ ใช้เวลาเก็บเกี่ยวประมาณ สองชั่วโมง นะครับ เก็บเกี่ยวสองชั่วโมง และตัดแต่งอีกหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่เก็บมาแล้ว ใช้ได้เลยนะครับ และการเก็บเกี่ยว หลังจากที่รอมาห้าเดือน ต่อเนื่องทุกวัน เราจะหยุดเมื่อไหร่ หยุดพัก เมื่อต้นเริ่มทรุดโทรมคืออะไร คือดูว่าหน่อที่ออกมาเนี่ย มันให้เกรด A แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ หยุด หยุดเก็บเกี่ยว แล้วก็ต้อง พักต้น นะครับ ต้องพักต้นไว้ นะครับ ถ้าขืนเก็บไปเรื่อยๆ ต้นจะโทรม คุณภาพหน่อ จะไม่ได้ คราวนี้ หลังการเก็บเกี่ยว เราต้องทำยังไง พอเราเก็บมาปั๊บ ต้องนำหน่อไม้ฝรั่งเข้าร่มทันทีนะ ไม่ใช่คุณเก็บมาแล้วคุณไปวาง ในไร่อยู่กลางแดดอย่างนั้นไม่ได้ นะต้องเก็บเข้าร่มทันที นะ เข้าร่มแล้วทำไง นำไปล้างให้สะอาด ชำระเอาดินสิ่งสกปรกออกให้หมด ตัดให้ได้ความยาวตามมาตรฐานการรับซื้อ นะครับนี่เป็นข้อแรก หลังจากนั้น ให้นำหน่อไม้ฝรั่งไปตัดแต่งโคน โดยให้ความยาว ตามที่ผู้รับซื้อ กำหนด คือปกติ เราก็จะตัด ให้มีความยาว ยี่สิบห้า เซน แล้วก็เริ่มคัดเกรดละ คัดเกรดหน่อไม้ฝรั่ง นะก็เกรดมีอะไรบ้าง มีเกรด A ตูม นะเกรด A ตูม A บาน B ตูม B บาน เกรด C แล้วก็ตกเกรด ก็สรุป A B C แล้วก็ตกเกรด นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตกเกรดก็ขายได้ขายยังไง นะแต่ว่า เกรด A เกรด B ก็แบ่งเป็นตูมหรือบานอันนี้ก็ดูที่ปลาย นะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนไม่ละเอียดอย่า อย่ายุ่งกับหน่อไม้ฝรั่ง พอคัดเกรดเสร็จเรียบร้อย ก็มัด รวมกันเป็นมัด น้ำหนัก มัดหนึ่งนี่ก็ประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลกรัม เพื่อสะดวกในการไปบรรจุและก็ถ่าย ออกจากภาชนะบรรจุ การขนส่ง นะ ส่งสู่ตลาดผู้รับซื้อ เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นของสดครับ นะ วิธีการลดความร้อนให้หน่อไม้ฝรั่ง เขาก็จะใช้วิธี ใช้น้ำแข็งป่น โรยสลับกับหน่อไม้ฝรั่งเป็นชั้นๆในภาชนะบรรจุ นะครับ อันนี้ปัจจุบันที่ บริษัทญี่ปุ่น ที่มารับซื้อ กันทางอำเภอ กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเนี่ย เขาจะมีรถห้องเย็น ที่เป็นรถปิกอัพแล้วก็มีตู้ทึบ อยู่ท้ายแต่ตู้ทึบนี่เป็นตู้ห้องเย็นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกว่า อันนี้คุณฟังแล้วอย่าเพิ่งไปท้อ ฟังไว้ให้รู้ นะครับถ้าจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งถามตัวเองว่าขยันหรือเปล่า พิถีพิถันไหม ละเอียดละออไหม สม่ำเสมอไหม ถ้าไม่มีคุณสมบัติอย่างนี้อย่าทำ นะฮะอย่าปลูก มาตรฐานคุณภาพของ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย นะยอดของหน่อต้องแน่น ไม่ ไม่บานนะ นะ ไม่บาน เพราะว่า ต้องแน่นเขาเรียกพวกตูมอ่ะเขาใช้คำว่าตูม ต้องไม่มีช่อใบโผล่ ตรงกาบหุ้มใบ นะครับ แล้วก็ต้องสะอาดปลอดโรคปลอดแมลง นอกจากไม่บาน เอ ตูม บี ตูม นะครับ หน่อต้องไม่คด ไม่งอ นะไม่คดงอ หรือไม่แคละแกลน โดยทั่วไปความยาว มาตรฐาน ยี่สิบห้า เซนติเมตรครับ นะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียว ต้องยาวมากกว่า สิบเก้า เซนขึ้นไป เห็นไหม <laughs> คุณดูที่ว่า ผู้รับซื้อนี่มันโอ้ยจุกจิก อ้าว คุณจะขายไหมล่ะ คุณขายคุณก็ขายเป็นของตกเกรดที่ นะเพราะฉะนั้น ผู้ตัด ผู้ทำต้องละเอียดละออ จากปลายยอดลงมา ต้องมีความเขียวสิบเก้าเซน ไอ้ส่วนที่โคนๆจะมีสีขาวบ้างไม่ว่ากัน หนึ่งนอ ก็ต้องอย่าลืม ยี่สิบห้า เซนติเมตร หน่อไม้ฝรั่ง ที่มีโคนเป็นสีเขียว อันนี้จะต้อง พิจารณา มาตรฐานน้ำหนัก ต่อหน่อ ของหน่อไม้ฝรั่งแต่ละเกรดนะครับอันนี้ก็พิจารณาแยกเกรดโดยอาศัยการเปรียบเทียบ ขนาดเฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวเท่านั้น นะครับนี่ครับสำคัญ ทีนี้ ที่เราคุยกันมาบอกว่า มันมีเกรด A เกรด B เกรด C เขาแบ่งยังไงแบ่งอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเกรด A นะ หน่อจะยาวยี่สิบห้าเซน เส้นผ่าศูนย์กลาง นะมากกว่าหนึ่งเซนติเมตร นะฮะ พูดง่ายๆว่าใหญ่และยาวตามมาตรฐานนี่เกรด A เอาแล้วถ้าเกรด B ล่ะ เกรด B หน่อจะยาว ยี่สิบห้าเซน นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางหน่อ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง เซนติเมตร พูดง่ายว่าความใหญ่มันเล็กลงมาหน่อยนึง แล้วเกรด C ล่ะ เกรด C ก็คือ ความยาวของหน่อยี่สิบห้าเซน และ เส้นผ่าศูนย์กลาง ที่โคนหน่อ น้อยกว่า ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ความยาว ไม่ว่าคุณจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ ยี่สิบห้าเซนอันนี้เป็นมาตรฐานเลย นะครับไปหาไม้วัดไว้เลย ถ้าหน่อไม้ฝรั่งจะตัดเนี่ยต้องมีไม้วัดมาตรฐานไว้ เพราะยาวต้องยี่สิบห้าเซน นะแต่ว่าถ้า A ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนขึ้นไป B ศูนย์จุดแปด ถึงหนึ่ง C ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ลงมาก็เป็นเกรด C นี่พอเราเก็บเกี่ยวหน่อไม้ฝรั่งไปนานๆชักได้เกรด A น้อยลงน้อยลงคือว่าหน่อมันเล็กลง นะครับ โดยทั่วไปพอห้าเดือนแล้วเราเริ่มเก็บเกี่ยว ก็มักจะเก็บเกี่ยวไปได้ประมาณสัก สองเดือนครึ่งถึงสามเดือน ก็จะต้องพักแหละ นะฮะไม่งั้นผลผลิตจะไม่ดี ต้องหยุดพัก นะแล้วก็พักต้น เพราะว่าไม่งั้นมันจะเริ่มทรุดโทรม สังเกตจากผลผลิตเกรด A น้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไป พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงพักต้นเนี่ย เราก็ต้องทำอะไรบ้างล่ะ ตัดแต่ง ลำต้นแม่เดิมทิ้ง ที่ผมเคยพูดไปแล้ว ว่ามันจะมี ลำต้นเหนือดินขึ้นมาเนี่ยลำต้นแม่เดิมต้องตัดทิ้งตัดทิ้งทำไม เพราะว่า ถ้าคุณ ปล่อยไว้ นะครับมันจะทึบ ทรงพุ่มจะทึบการระบายอากาศไม่ดีโรคจะเยอะ แมลงจะหมักหมมแล้วก็จะสะสมเป็นจำนวนมาก นะเสร็จแล้ว พอเราพักต้น ตัดแต่งต้นแม่เดิม ก็พรวนดินใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก พร้อมกับการ ให้น้ำ และก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัด ศัตรูพืชทั้งสารป้องกันกำจัดแมลงและสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะครับ เพราะฉะนั้น หน่อที่แตกขึ้นมาใหม่ นะก็จะมีความสมบูรณ์พร้อมที่จะให้หน่อชุดใหม่ ก็ควรจะตัดแต่งให้เหลือต้นแม่ นะที่สมบูรณ์ นะครับไว้แค่เพียง สี่ถึงหก ต้น ต่อกอนะครับ ย้ำนะ ปลูกกล้วยสามหน่อ ปล่อยไว้สามหน่อแต่ถ้าปลูกหน่อไม้ฝรั่ง สี่ถึงหก ต้นต่อกอ แล้วจึงจะเริ่มทำการเก็บเกี่ยว ผลผลิตกันได้ใหม่ แต่ จะได้เก็บหรือไม่ได้เก็บ ก็อยู่ที่ว่า มันมีโรค มีแมลงศัตรูรบกวนเยอะไหม โรคเหล่านั้น คืออะไร แมลงศัตรูเหล่านั้น คืออะไร เราจะฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดแมลง ที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์หรือจะใช้ จุลินทรีย์หรือจะใช้ชีวพันธุ์ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งท่านจะต้องติดตามฟังผมทิดบ้วนบางประมา ไปอีกสักตอนหนึ่ง ก็แปลว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ห้าวัน เราก็อยู่กับเรื่องของ หน่อไม้ฝรั่ง ที่เราเรียกว่าแอสพารากัสเพราะฉะนั้นเวลานี้ถ้าเกิดท่านเดินไปตลาด ไปเห็นหน่อไม้ฝรั่ง วางอยู่ที่บนแผงอ่ะ ท่านก็จะรู้แล้ว อ๋อไอ้นี่ เกรดซีนี่โอ้ไอ้นี่ตกเกรดนี่ ยาวก็ไม่ถึงยี่สิบห้าเซน ความใหญ่ของหน่อก็ไม่ได้ นะแล้วก็หน่อก็คดคดงองออ่ะมีหน้าเราถึงมาขายย่อมเยาหน่อยเพราะอะไรเพราะของดีไม่ถึงเราแล้วครับ คนไทยเป็นประเภทที่เป็นประเทศที่เพาะปลูก แต่ของดีที่สุดส่งนอกครับ ของเราก็ เรียกว่าคนกันเองกินของตกเกรดมันก็กินได้ ขอให้มีมาตรฐานความปลอดภัย คือ ปลอด โรคปลอดเชื้อ ปลอดสารเคมีแล้วก็ปลอดภัยจากสิ่งปลอมปน นะฮะมีสุขอนามัยพืชดี แค่นี้ก็พอใจแล้ว ท่านที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจท่าน และใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยท่านที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามซ้ำอีกนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ด สามหนึ่งสี่ศูนย์ สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้น ก็ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร